สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทีมงานโท1ครับ มาเอารถกลับ เจ้าช้างศึก มาเจ้าช้างศึกกลับครับ เพิ่งจะกลับมาจากระยอง อันนี้พี่นนท์ก็อยู่อันนี้พี่นบก็อยู่น้องนบก็อยู่ครับ มันอยู่บ้านลุงตินหมดเลย แล้วใครอยู่กับย่า ปู่อยู่กับย่าสองคน แบบนี้เหงาเลย เด็กๆมาอยู่นี่หมด ที่ไอ้ยังเลี้ยงไอ้นั่นอยู่ไหมตัวจิ้งหรีดอยู่ไหม น้อยลงใช่ไหม
ถ้ารถเป็นรถตู้ไอ้ตู้ไอ้นี่น่ะ
แล้วถ้าเราดึงเบรกมือขึ้นน่ะมันเสียงมันจะหายไหมไอ้ร้องอยู่เนี่ย
ไม่ครับ
มันยังดังอยู่เหมือนเดิม
ดังเหมือนเดิม คือลม มันไม่มี
ไม่ถ้าดึงเบรกมือแล้วมันจะหายนะปกติ
แต่นี่มันไม่หายครับ
สวิตช์มันพังสวิตช์เบรกมือมันพัง
จะหายยังไงก็ดึงอยู่ ว้าเต็มแล้ว
คันนี้เครื่องมันจะไม่สู้คันนั้น เครื่องไม่สู้คันนั้นแล้วก็ระบบเบรกก็จะไม่สู้คันนั้น
ไม่ ขับรถไป
แต่ว่าเสียงก็นิ่มพอๆกันแหละแต่ว่าถ้าให้ผมเทียบสองคันอ่ะ
โน่เมื่อคืน
จะแพ้คันนั้นอยู่นิดนึง
เกือบจะมาขาวแล้วนะ
แต่ใช้งานพอๆกันนะ สวยไหมพี่นนท์คันเนี้ย
รู้เหมือนกันครับ
ยางก็ยังเหลือเยอะกว่าคันนั้นคันนี้ยางเหลือเยอะกว่า อันนี้ข้อของคันไหนน่ะ ฮะ เชนอง อันนี้ข้อของคันไหน
ครับ
ข้อคันเนี้ย
ยังไง
อ๋อนี่เหรอ
อะไรจะไปขนไม้
เขาเรียกเอาลง
นี่ มันขนไม่ได้ไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาตัดเนี่ยนะมันใหญ่เกิน
นี่
โอ้ไอ้
ของดี
ตรงโคนมันนะ
ครับตรงโคนมันอ่ะ มันใหญ่เกินแล้วมันจะโดนไอ้กระบะข้าง
มัน
ตก
จะงอออก
ของดี
อะไรนะ
ของดี
กองดีด
เนี่ยของดี
ของดี
เบรกอยู่ดี
อยู่ดีนะ
<laughs>
อยู่ดีจริงๆเกือบไง
เส ฟัง
ไอ้นี่มันเป็นอันนี้ใหญ่
ดู เลยนะเสเวลาเลี้ยวออกไปกิ่งไม้กิ่งนั้นน่ะ
ครับ
เอามาเลย
ก็เบรกใหญ่ ก็ใส่
โอ้ยเบรกปิดซึบเลยนะ
นี้
เขาปรึกษากันอยู่
ผมว่ามาโอ้ เขาจะบอกให้
ข้อเสียของคันนี้ก็คือ เขามาเชื่อมไอ้นี่ใส่ ต้องหาที่ยึดใหม่
เย็น
เดี๋ยวเกียร์ออกดีๆ เย็นไหม
เย็นตอนขับมานี่เปิดปิดเปิดปิด
คันนั้นก็เย็น เหมือนกัน โอเค ตีโค้งไกลๆหน่อย
ไหนพี่ลองเหยียบเบรกดูสิ
เบอร์
เสียงแล้วด้วยวัน
ไหนไหนใหม่ดิ โอเค ไป
เอารถไปขาย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ลงล่าง
น้องขับมาไม่ใช่บอ เสน้องขับมาจาก ไอ้นั่นไม่ใช่บอ เออไปไปไป
เฮ้ย
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนไม่พ้นนะเนี่ยตรงไปอีกนิดนึงเลี้ยว ไฟท้ายออกไฟเบรกไฟเลี้ยวก็ออกด้วย โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อน พี่นนท์นอนอยู่ไหนเนี่ย พี่นนท์นอนอยู่ไหน แล้วน้องนบอ่ะ โอ้คนละคันเลย โอ้ดีแล้วดีแล้วโอ้ดินพี่วุฒิเนี่ยพี่ดินด่วนเนี่ยเลี้ยงลูกได้ดีมากเลย สอนลูกให้นอนอยู่กับรถ เพราะว่าคนที่นอนอยู่กับรถก็คือคนที่รักรถนั่นแหละ ไม่ใช่รักขโมยดิ ชอบแล้วก็รัก ในรถที่ตัวเองขับ ขับขึ้นได้ไหมน่ะ พี่นนท์เอาตะขอออกให้หน่อย เอาตรงๆเด้อ ตรงแล้วตรงแล้ว ตรงมา ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย มาตรงมาเรื่อยๆตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เบรกไว้ เบรกเอาไว้เด้อ เบรกเอาไว้ เสียหนองนี่ขับรถเก่งมากเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ลืมกดเบรก โอเค เดี๋ยวไอ้คล้องสลิงก่อน ซ้ายซ้ายซ้ายหมดเลย ซ้ายไปอีกนิดนึงนิดนึง ซ้ายไปอีกนิดนึง ปล่อยไหลมา พอขึ้น
ลองดูว่ามันขึ้นได้ไหม ลองดูว่ามันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยว
ไปแล้วเด้อ
เอาละ งงเลยมาปล้นรถไปแล้วงง ดึงเบรกมือเลยเด้อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มาปล้นรถครับมาปล้นรถ
เอารถผมขึ้นทำไมนี่ ทดลองดูบ่ ฮะ
ขอบคุณครับที่ขับรถมาให้ จากสมุทรสงครามครับผมขอบคุณครับ
ไม่ต้อง
น้องเอานี้ไปคล้องตรงสลิงให้หน่อยข้างล่าง เดี๋ยวจะกดรีโมทแล้ว เอามุดไปตรงนี้แล้วก็งอมาอย่างเงี้ย
ก็มาอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเฉพาะตะขอ
ก็เกาะไอ้ตัวนั้นไว้
แต่ข้างล่างข้างล่างกันแหละ คือนี่ทิ้งไปแล้วเข้าทางนู้นก็ได้ ทิ้งไปแล้วก็เข้าทางนู้นก็ได้ โอเค
ต้อง พี่ท็อปนี่ต้องเสียค่าผมนอนเฝ้าแล้วนี่
จัดไปจัดไป
เนี่ยเห็นไหมรถผมก็จอดตรงนั้นผมก็นอน
เดี๋ยวท็อป
ครับ
เฝ้าเลย
FC เขา งง
เขางงว่า
เพราะว่า
เสียตินทำคอนเทนต์อะไรอีก
ไม่ใช่
ฮะ
เพราะว่าผมอ่ะ
ซื้อรถคันนี้
โกหกเขาอีก
เพราะว่าผมอะไรนะถ่ายรถคนอื่น
นั่น
รถคันนี้ก็รถพี่ตินแหละทีแรกตกลงกันว่าจะซื้อ
เออแล้วตามให้เขาดูอ่ะเอา
ทีแรกจะตกลงกันซื้อคนละคัน
เออ
ทีนี้ รถของผมอ่ะมันมีลูกค้าซื้อไปผมก็เลยขอพี่ตินซื้อคืน ขอพี่ตินว่าผมขอซื้อคืนเพราะว่าผมจะไปต่อดัมให้เต้ครับ
เออ
ไปคู่กันกับดราก้อนบอลพี่ตินก็ ใจดีให้คืนก็เลยให้ค่าน้ำมันกับ
อุ้ย
ค่าเสียเวลาไปนิดหนึ่ง
ทำไม ยางแบนล่ะ
อย่างนี้แหละ
มันแบนอย่างงี้ไง
อย่างนี้เอง
อะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ให้เลยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาขึ้นก่อน
อยู่ๆมาถึงกำลังกินข้าวยังไม่อิ่มเลยได้ยินเสียงรถโปงปางโปงปางเดินออกมาขึ้นรถแล้ว
เอาขึ้นแล้วถ้าบอก
อืม
โอ
ก่อนไม่ให้ขึ้นเนาะ
้
ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราจะเอาเนี่ยไม่ให้เราต้องเอาขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออ
ไอคนกินข้าวยังไม่อิ่มเลยอ่ะ รีบมารถขึ้นมาแล้ว
แล้วมันผิดผมนะนี่
ความผิดเสหน่องไงนะ แสดงว่าเสหน่อง
ข้อหาลักทรัพย์ลักทรัพย์ของเท่าแก่
ลมมันรั่วป่ะ
นี่มันรั่วตรงนี้นี่มันต้องใส่ตรงนี้ไหม
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
ว่าเสหน่องว่าจะได้ขับคันนี้ไม่ได้ขับเลย
ใช่ว่าจะเอาไปใส่ไอ้หัวไอ้นั่นน่ะ
ครับ หัวไหน
ไอ้อีซูตัวใหม่น่ะ
อ๋อกีก้าแม็กเลยนะ
นั่นแหละ
รีบ
โดโบคอปนะ
ใช่โรบอคอปอ่ะ
โอ้โหเจ๋วเลยเนี่ยถ้าใส่โรบอคอปจริงๆอ่ะ
ใช่ ว่าจะให้พี่ติ๋นทำเอง
ใช่ไหม
พี่มาเอาไปนี่
ใส่หัวโรบอคอป3ใบปัดได้เลยนะเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
ใช่
เรื่องจริงว่ะผมก็คิดเลยนะ ยกหัวตัวนี้ลงแล้วก็ใส่โรบอคอป3ใบปัด
ครับ
สวยเลยเข้าซุ้มล้อพอดีเป๊ะเลย
สวย
เนี่ยมันจะเหมือนคันเนี่ยหัวเท่ากันกับโรบอคอป3ใบปัด อันนี้ก็หัวกว้างนี่3ใบปัดเหมือนกัน
ว่าจะทำแบบประมาณว่าสายแบกอ่ะเราไม่ต้อง
เปลี่ยนหัวไหมคันนี้เปลี่ยนหัวไหม
นะ
เนี่ย
อันนี้ผมจะใช่จะเปลี่ยนชุดตัดโรบอคอปจะรอราคาก่อน
เนี่ย
จะรอให้โรบอคอปชุดตัดให้มันถูกๆหน่อย
ก็ให้ผมเลยงั้นน่ะ
เอาไปใส่คันในอีก
ผมจะใส่ล็อกสามใบปัดเนี่ย
3ใบปัดนะ
มันใส่ได้หมด
ใช้ได้ใช้ได้
เอาไอ้นี่มันเป็นหัว10 ล้อนะ
ใช่มันก็หัว 10มันก็หัว10ล้อนี่แหละ
เอาหัวสามใบปัดดูอ่ะ
หมอ
หัว10ล้อนี่แหละ
อืม
เห็นไหมน่ะ
หัวกว้างไหมล่ะดูดิ
อืม
ใส่หัว3ใบปัดพอดีเลยแหละ ภายในก็กุไว้อย่างดีเนาะ โอ้ยอ่านจินแต่รถผมอย่างนั้นแหละ
เอ้ยไฟฟ้ายังใช้ได้ไหม
<laughs> ยังไม่ต่อ
อ๋อ
เนี่ยกลับไปเนี่ยคิวคันนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าผมเคลียร์ไอ้คันทศกัณฐ์ออกจากอู่พระยศรีคันนี้แหละจะเข้าไปใส่บังโคลนแล้วก็แอร์ไฟฟ้า โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ